วันนี้ขอเสนอละครเรื่อง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ในหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งที่เต็มไปด้วยป่า ที่อุดมสมบูรณ์ แต่ชาวบ้านช่วงนี้ก็เจ็บไข้ได้ป่วยล้มหมอนนอนเสื่อกันเยอะ ผู้ใหญ่บ้านเสน่ห์ก็ได้เรียกลูกบ้านเข้ามารวมตัวกัน พร้อมที่จะนั่งคุยถามสารทุกข์สุขดิบ ผู้ใหญ่ก็ได้พูดขึ้นมาว่าเป็นยังไงบ้างทุกท่านสบายดีกันไหม แต่ผมว่าคงไม่มีใครสบายดีเท่าไหร่ บางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยกันเยอะ ในหมู่บ้านไม่ลูกก็เมียเจ็บไข้ได้ป่วย พ่อสมชายก็ได้พูดขึ้นมาว่า แม่นแล้วครับผู้ใหญ่ แม่บ้านผมก็ไม่สบายอยู่ โอ้ย ตอนนี้บ้านเรามันเกิดอาเพศอะไรไม่รู้ครับผู้ใหญ่ ผมว่าพวกเราต้องทำการเลี้ยงผีปู่ตายายแล้ว ผีปู่ตาต้องทำการเลี้ยงแล้วล่ะผู้ใหญ่ ส่วนผู้ใหญ่เสน่ห์ก็พูดขึ้นมาว่า ผมก็คิดว่าอย่างนั้น เพราะดูแล้วคนในหมู่บ้านเราก็ไม่ค่อยสบายกัน บ้านนั้นก็เจ็บบ้านนี้ก็ไข้ ต้องเกิดอะไรสักอย่างในหมู่บ้านเรา ลูกบ้านอีกคนก็พูดขึ้นมาว่า ใช่ครับ ผู้ใหญ่ เราต้องทำการเลี้ยงผีปู่ตานะครับ ไม่อย่างนั้นคนในหมู่บ้านเราจะเจ็บไข้ได้ป่วยเยอะกว่านี้อีก เราต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับ เรื่องนี้ก็ยกให้เป็นหน้าที่ของพ่อสมชายแล้วกัน พ่อสมชายรับงานนี้ไปนะ ได้ครับพ่อผู้ใหญ่ เดี๋ยวผมจะจัดการให้ครับพ่อผู้ใหญ่ ผมจะให้แม่บ้านผมทำบายศรีอันใหญ่ด้วยครับพ่อผู้ใหญ่ เพื่อที่จะมาเรียกขวัญชาวบ้าน สู่ขวัญกันด้วย เพื่อที่จะมาเรียกความมั่นใจของชาวบ้านแล้วนะพ่อผู้ใหญ่เนาะ แบบนั้นก็ดีนะพ่อสมชาย แล้วก็ออกไปเก็บเงินชาวบ้านด้วยนะ บ้านละ5 บาท 10 บาทช่วยกัน หมู่บ้านเราให้ความร่วมมืออยู่แล้ว ได้ครับพ่อผู้ใหญ่ เดี๋ยวผมจะไปจัดการเรื่องนี้เลย เก็บเงินบ้านละ5 บาท 10 บาท ให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมนะพ่อผู้ใหญ่เนาะ ใช่ใช่ ป้าควรจะออกช่วยด้วย แล้วป้าควรจะเป็นคนทำคำหมากไป ป้าควรจะเอาคำหมากไปเองนะ ไม่ต้องห่วงว่าจะใช้คำหมากที่ไหน เดี๋ยวป้าควรจะทำไปเอง ส่วนคุณยายเจอาก็ได้พูดขึ้นมาว่า ใช่ เดี๋ยวคุณยายจะเก็บดอกไม้ในสวนไป ไปให้แม่ของ ไปให้แม่บ้านของพ่อสมชายนะ ดอกไม้ในสวนคุณยายปลูกไว้เยอะ จะได้ไม่ต้องไปหาซื้อดอกไม้ ครับคุณยายครับ ขอบคุณนะครับ พรุ่งนี้มารวมตัวกันที่บ้านผมนะครับคุณยาย ส่วนป้าควรก็ได้บอกว่า เออ คุณยาย คุณยายมาเอาใบพลูที่บ้านฉันก็ได้นะ ถ้าคุณยายอยากกินหมาก พลูที่บ้านฉันก็มีเยอะแยะเลย โห ป้าควร ฉันไม่กินหมากค่ะ เพราะฉันเคี้ยวไม่ค่อยไหวแล้ว คุณยายก็หัวเราะชอบใจ <laughs> ยายเคี้ยวไม่ไหวแล้วค่ะป้าควร ป้าควรตามสบายเลยนะคะ เคี้ยวหมากไปได้เลย และภาพก็ตัดขึ้นมาถึงบรรยากาศกลางคืนในหมู่บ้าน โห เสียงหมาที่ไหนหอนเนี่ย สีบาน ลูกบ้านอีกคนก็ได้พูดขึ้นมาว่า ลุงลุง ลุง ออกมาดูซิว่าหมาหอนอะไรเนี่ย ออกมาดูซิ หมามันเห็นผีหรือเปล่า เจ้ากูเกิลมันเห่าอะไรเนี่ย มันหอนอะไร มันเห็นผีหรือเปล่าพ่อพ่อ ออกมาดูซิเนี่ย คงไม่มีอะไรหรอกมั้งแม่ เข้าไปนอนเถอะ โอ้ บรรยากาศวังเวงเหลือเกิน โอ้ เจ้ากูเกิลมันก็หอนจังเลยเนี่ย ออกมาดูหน่อยสิ เป็นบรรยากาศผีปู่ย่าตายาย รู้ว่าจะมีงานเลี้ยงไหว้สาปู่ตา ทางผีปู่ย่าตายายก็ได้รับรู้ แล้วก็พากันออกมาเดินในหมู่บ้าน เพื่อให้ชาวบ้านได้รู้ว่าเขาได้รับรู้ในสิ่งที่ชาวบ้านจะทำ ทางสีบานก็ได้กลัว เจ้ากูเกิลหยุดเดี๋ยวนี้นะ ข้ากลัวนะเนี่ย ข้ากลัวนะเว้ยเจ้ากูเกิล หยุดหอนได้แล้ว ไม่ไหวแล้วแบบนี้ ข้าก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนสีบานก็ได้กลับเข้าไปนอนต่ออีกรอบจนถึงเช้า เพราะกลัวในเสียงที่หมาหอน ไม่กล้าที่จะออกมายืนมองข้างนอก แล้วภาพก็ตกมาถึงตอนเช้า ชาวบ้านก็มารวมตัวกัน แล้วก็เตรียมเครื่องเซ่นไหว้ผีปู่ย่าตายายมา ทางผู้ใหญ่เสน่ห์ก็พูดว่า โอ้ ทำดีมากเลยพ่อสมชาย เตรียมได้ครบเลย ผีปู่ตาเราคงจะชอบนะปีเนี้ย แล้วชาวบ้านก็ได้มารวมตัวกันนั่งล้อมรอบ ผู้ใหญ่เสน่ห์ก็ได้ถามพ่อสมชายว่า ครบไหมพ่อสมชาย ครบครับพ่อผู้ใหญ่ครบทุกอย่างเลยครับ อ้าวแล้วหมอสูตรล่ะ หมอสวดไปไหนล่ะ อ๋อหมอสวดกำลังมา ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวไหว้ปู่ตายายเสร็จแล้วค่อยสวดเรียกขวัญชาวบ้านนะครับ ผู้ใหญ่ อ๋อ ทำอย่างนั้นใช่ไหม ก็ได้ก็ได้ แล้วทางหมอสวดก็ได้เดินเข้ามา หมอสวดก็คือหมอน่านนคร ก็ได้มานั่งลงกลางเพื่อนที่อยู่ในวงล้อมรอบ ป้าควรก็ได้พูดขึ้นมาว่า โอ้พ่อหมอมาจากบ้านใดคือรอแท้ ทางหมอก็ได้พูดขึ้นมาว่า โอ้ยมาจากทางเหนือนนแหละครับ เขาเชิญมาก็ต้องมา มาจากทางน่านนนครับ คนทางเหนือเขาก็จะรออย่างนี้แหละครับ พ่อหมอก็ได้พูดขึ้นมาพร้อมหัวเราะ <laughs> ส่วนคุณยายก็พูดขึ้นมาว่า พ่อหมอจ๋าสวดเสร็จแล้วขอหมอลำหน่อยเด้อ โอ้ยเนาะผมก็ลำไม่เป็นนะครับคุณยาย ก็หัวเราะเพื่อนฝูงก็หัวเราะชอบใจในกลุ่ม แล้วทางหมอก็ได้ทำการสวดมนต์สวดคาถาเพื่อเรียกขวัญให้ชาวบ้านกลับมามีความมั่นใจในหมู่บ้าน
ตาราศีแล้วอยู่สวัสดีในวาระนิธิสุภเลิกบุญบานเบิกหุ่งเฮืองงาม ปี 2553 ไก่ลวงเข้าเขตพวงราศีโพปวปีสุริเยตป่าโลเพตเปลี่ยนพ่อสอครบเดือนพ่อทวนที 2500
พิธีกรรมได้เสร็จสิ้นลง ชาวบ้านต่างก็ดีใจ ส่วนหมอสูตรก็ได้พูดขึ้นมาว่า อาหารอะไรที่เหลือก็นำไปทานได้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านของตัวเอง คุณยายก็พูดขึ้นมาว่า คุณยายขอหัวหมูแล้วกันจะไปต้มยำ ส่วนป้าควรก็บอกว่า ป้าควรเอาไก่เด้อ ป้าควรจะไปต้มไก่ ผู้ใหญ่เสน่ห์ก็ได้กล่าวขอบคุณหมอสูตร แล้วทางแม่ผู้ใหญ่ก็บอกว่า ขอบคุณท่านหมอนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ ไม่เป็นไรหรอกครับ มันเป็นหน้าที่ของผมที่จะช่วยชาวบ้านให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขครับ พ่อสมชายก็ได้กล่าวขึ้นมาว่า พ่อหมอครับพ่อหมอครับจะให้ผมไปส่งไหมครับ พ่อหมอจะกลับเองครับ อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับผมขับรถมาเองครับไม่เป็นไร ครับแล้วชาวบ้านก็ได้สนทนากันนั่งปรึกษาหารือ คุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเหมือนมันเกิดอาเพศอะไรสักอย่าง ทางลูกบ้านสีบานก็ได้พูดขึ้นมาว่า เมื่อคืนนี้เจ้า Google หอนทั้งคืนเลยฉันนอนไม่หลับเลย กลัว ฉันคิดว่าผีปู่ตายายคงออกมาบอกลูกหลานว่าเขาได้รับรู้แล้ว ที่จะทำบุญในวันนี้ ส่วนคุณยายก็ได้พูดขึ้นมาว่าใช่ค่ะก่อนเราจะทำบุญอะไรพวกผี ปู่ย่าตายายเขาก็รับรู้เขาก็จะมาบอกลูกหลานมาส่งสัญญาณเตือนว่าเราจะทำบุญกันในวันนี้ ป้าควรก็ได้พูดขึ้นมาว่าทางบ้านป้าก็เห่าเหมือนกันหอนอย่างเดียวเลยป้าก็กลัวนอนก็นอนไม่หลับเปิดไฟนอนทั้งคืนพวกที่ฉลองเงินหมื่นก็ยังฉลองไม่หมดสักที ป้าก็ไม่รู้จะทำยังไงหมาก็หอนทั้งกลัวผีก็กลัวผีหนวกหูก็หนวกหู นอนไม่หลับเลยต้องลุกขึ้นมานั่งเคี้ยวหมากทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้ คุณยายก็หัวเราะชอบใจแล้วก็บอกว่าโถ ทำไมป้าควรไม่โทรมาหาหนูหนูจะไปอยู่เป็นเพื่อน จะโทรไปยังไงล่ะโทรศัพท์หลานมันก็เอาไปเล่นอยู่ฉันก็ไม่รู้จะใช้ยังไง แล้วทุกคนก็ต่างถามสารทุกข์สุขดิบกัน ทางผู้ใหญ่เสน่ห์ก็ได้พูดขึ้นมาว่า ต่อไปนี้บ้านเรา ตกมาเดือนเนี้ย เดือนสี่ของทุกปีเราจะต้องทำการไหว้ผีปู่ย่าตายายทุกปีนะครับ พ่อสมชายก็ได้พูดขึ้นมาว่า ใช่ครับพ่อผู้ใหญ่ครับมันต้องทำทุกปีนะครับถ้าทำทุกปีบ้านเราอาจจะร่มเย็นเป็นสุขจะไม่มีใครมี อันตรายก็ได้นะครับพ่อผู้ใหญ่ครับ ส่วนหมอน่านนครก็ได้พูดขึ้นมาว่า ทางเหนือเขาก็ทำกันทุกปีครับ ตกมาปีไหนประจำเดือนที่ทำเขาก็จะต้องทำกันทุกปีเพื่อ ปลดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปจากหมู่บ้าน คุณยายก็พูดขึ้นมาว่าอ๋อถึงว่าบ้านพ่อหมอเขาทำทุกปีพ่อหมอถึงได้ดูเหล่าหลอเอาการนะ <laughs> คุณยายพูดขึ้นมาแล้วก็หัวเราะส่วนป้าควรก็บอกว่า พ่อหมอพ่อหมอ พ่อหมอมีแม่บ้านไหมคะ พ่อหมอก็หัวเราะขึ้นมาชอบใจโอ้ยหน้าตาดีอย่างนี้มันจะเหลือได้ยังไงล่ะครับ <laughs> เฮ้ยเนาะ ส่วนผู้ใหญ่เสน่ห์ก็ได้ตกลงกับลูกบ้านว่า ทุกปีเดือน 4ของทุกปี จะทำการเลี้ยงปู่ตายาย ทุกปี เพื่อที่จะปัดเป่าความชั่วร้ายออกไปจากหมู่บ้าน เรียกขวัญเป็นกำลังใจของหมู่บ้าน ให้ชาวบ้านมีความอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ชาวบ้านก็ได้นั่งปรึกษากันแล้วก็บอกว่า เออ มันก็ใช่นะคะพ่อผู้ใหญ่ มันก็ต้องทำอย่างนี้ทุกปีนะคะ ส่วนพ่อสมชายก็ได้พูดขึ้นมา แม่นแล้วครับพ่อผู้ใหญ่ครับ มันต้องทำอย่างนี้ทุกปีนะครับ ถ้าเราทำอย่างนี้ทุกปีบ้านเราก็จะเกิดความร่มเย็นเป็นสุขครับ จะไม่มีใครเจ็บไข้ได้ป่วยครับ ข้าวในนาปลาในน้ำก็จะอุดมสมบูรณ์ครับพ่อผู้ใหญ่ ถ้าบ้านเราทำอย่างนี้ทุกปี มันเป็นความเชื่อนะครับพ่อผู้ใหญ่ ผมก็ไม่ค่อยรู้ว่าแต่ก่อนเขาทำยังไงกัน ผมเพิ่งมาเป็นผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านนี้ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอความร่วมมือจากพ่อสมชายด้วยนะครับ ส่วนนิวก็ได้พูดขึ้นมาว่า พ่อสมชาย พี่เสน่ห์เขามาเป็นเขยใหม่ที่นี่ เขาเลยไม่รู้ประเพณีทางบ้านเรา พ่อสมชายช่วยให้คำแนะนำพี่เสน่ห์ด้วยนะคะ ได้ครับ เดี๋ยวผมจะช่วยครับ ผมก็จะให้คำแนะนำอย่างดีที่สุดเลยครับ แม่นิว แล้วคุณพีทก็ได้พูดขึ้นมาว่า Oh my God, never see in my life สาวดาที่เป็นภรรยาของคุณพีทก็พูดขึ้นมาว่า พี่พีทมานั่งดูพิธีกรรมเขาก่อน แล้วเราจะได้รู้ว่าเขาทำยังไง เราค่อยๆศึกษาไปนะคะ Oh my God ฝรั่งไม่เคยเห็น ทุกคนก็ได้หัวเราะและชาวบ้านก็นั่งคุยกันถามสารทุกข์สุขดิบกันต่ออย่างมีความสุข สาวดาก็พูดขึ้นมาว่า ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกท่านด้วยนะคะ ฉันย้ายมาอยู่หมู่บ้านนี้ใหม่ ขอความร่วมมือด้วย ป้าควรคะช่วยแนะนำนะคะ มีอะไรให้ช่วยเหลือก็บอกได้นะคะป้าควร เพราะหนูก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่ค่ะ คุณพีทเขาก็ยิ่งไม่รู้เรื่องเลย เขาเป็นฝรั่ง ป้าควรก็ได้พูดขึ้นมาว่า ได้จ้า เดี๋ยวป้าจะจัดให้ ก่อนอื่นต้องรู้จักรวงข้าว 40 ก่อนเด้อ น้ำซาวข้าวก่อน แหม ป้าควรก็ว่าไป ฉันไม่รู้จักหรอกค่ะ ฉันรู้จักแต่น้ำองุ่นขาว สาวดาก็แซวป้าควรขึ้นมาทันที และแล้วคนในหมู่บ้านก็ทักคุยกันอย่างมีความสุข ภาพก็จบลงด้วยบรรยากาศอบอุ่น ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย